อะไรคือแก่นหรือหลักคิดในการทำธุรกิจ
ความจริงใจ จริงใจในการทำการค้าของดีว่าดีของถูกว่าถูก เขาค้ากับเราแล้วอย่างน้อยๆเขาต้องได้กำไร ถ้าซื้อสินค้าลิ้มฮะเฮียงไป แล้วไปขาดทุนไปเจ็บตัวป้าก็ไม่สบายใจ
อะไรคือแก่นหรือหลักคิดในการทำธุรกิจที่ทำให้ร้านลิ้มฮะเฮียงเนี่ยเติบโตอย่างมั่นคงมาถึง ห้าสิบ กว่าปีเนี่ยครับ
ความจริงใจในการทำการค้า ความซื่อตรง
อืม
ซื่อสัตย์ให้เกียรติ
ครับ
ความจริงใจเกิดจากที่ว่าลักษณะที่เราไปติดต่อการค้า ถ้าเรามีความจริงใจไปของดีดี ของไม่ดีเราบอกเขาว่าคุณภาพยังไง
อืมครับ
นะ ถ้าของที่ไม่ดีจริงๆ ไม่ควรนำมาขาย เราไม่ควรให้ลูกค้าซื้อของเราไปแล้วใช้ไม่ได้
อืม
ผมบอกกับลูกค้าเราทุกคนนะบอกว่าถ้าผู้ที่เขาซื้อของเราไปใช้จ่ายเงินให้เราแล้วเอาไปแล้วใช้ไม่ได้คุณไม่ควรทำเงินเงินที่คุณได้ตรงนั้นน่ะเขาทำลายลูกค้าคุณเขาจะไม่มาซื้อคุณอีก
ครับ
แล้วคุณก็จะเดินทางแคบลงไปเรื่อยๆ แล้วเขาบอกต่อด้วย
อืม
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจ จริงใจในการทำการค้าของดีว่าดีของถูกว่าถูก ลูกค้าซื้ออะไรเราแนะนำลูกค้าสั่งเท่าไหร่
อืม
เราส่งเท่านั้น อย่าไปยัดอย่าไปยุ อย่าไปสร้างความหนักใจให้กับลูกค้าหรือคู่ค้าของเรา
ครับ อืม
เขาค้ากับเราแล้วอย่างน้อยๆเขาต้องได้กำไร
ครับ
ถ้าซื้อสินค้าลิ้มฮะเฮียงไป แล้วไปขาดทุนไปเจ็บตัวป้าก็ไม่สบายใจ
อืม
เพราะทุกคนเหมือนกัน มีค่าใช้จ่ายมีต่างๆนานาภาษีอะไรก็ต้องจ่ายหมด ดังนั้นทุกคนที่เป็นคู่ค้ากับเราต้องได้กำไร แล้วก็มันจะทำให้ลูกค้าเขาแนะนำญาติพี่น้องหรือเพื่อนเขามาซื้อกับเรา ลูกค้าเราก็จะมีเพิ่มอยู่เรื่อยๆ เพิ่มมากขึ้น
อืม อา ครับ
โดยที่บางครั้งเราแทบจะไม่ต้องไปหาลูกค้าใหม่เลยนะเขาแนะนำกันมาชื่อเสียงเราก็ไปได้
อืม อืม ครับ
แล้วหน้าที่เราก็คือจะหาสินค้าเพิ่มยังไง ให้ลูกค้าเห็นว่าเราเนี่ยเป็นที่พึ่งพิงเขาได้
ครับ
นะเขาจะสั่งของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไปสั่งร้านอื่นสิบอย่างได้ของไปสามสี่อย่าง แต่ร้านของป้านี่นะถ้าสั่งของป้าสิบอย่าง อย่างน้อยแปดอย่างต้องได้
ครับ
ถ้าถ้าลูกค้าให้บัญชีดีไม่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 แย่เกินไปนะอ่าโอเค
อืม ครับผม
แล้วบางทีเนี่ยอารมณ์มารวยได้ก็อารมณ์มารวย ตกลงกันดีลเดือนละครั้ง
อา
แต่ถ้าหากว่าจำเป็นจริงๆหมุนไม่ทันโทรคุยกันได้ถ้าเขียนเช็คมาโทรแจ้งก่อนว่าเออขอเลื่อนเช็คอย่างนี้พอได้
ครับ ครับ
แต่นานๆครั้งหนึ่งไม่เป็นไรอนุโลมนะเราก็เข้าใจกัน
อืม ครับใน
อืมนี่นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเรานะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ครับผม ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ครับ
តើជំនួយខ្ញុំមកពីណាព្រះយេស៊ូវជាជាងមកវិញហើយចូលប្រញាប់ប្រែចិត្តពីអំពើបាបមកស្វែងរកព្រះភ័ក្ត្រព្រះអង្គព្រោះទ្រង់ស្មោះត្រង់និងអត់ទោសបាប។